สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงรายเดือนของราศีมีน ประจำเดือนเมษายนนะคะ ราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดอยู่ระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน หรือเรานับรวมลัคนาราศีมีนด้วยนะคะ ขออภัยด้วยคือเดือนนี้มาช้ามากนะคะเพราะติดภารกิจที่จะต้องไปไปจัดการเรื่องสุขภาพของตัวเองนะคะ ไม่มีเวลามามาทำคลิปให้ต้องขออภัยนะคะเดือนหน้าจะพยายามมาให้เร็วกว่านี้นะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูเลยแล้วกันว่าเดือนนี้คนราศีมีนเป็นยังไงบ้าง ในสถานการณ์ปัจจุบันเนาะคุณได้ไพ่ได้ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยเป็นเป็นเจ้าแห่งความลับว่างั้นเถอะ ความความไม่เปิดเผย ความความอึมครึมนะคะ แล้วก็การใช้อารมณ์นะคะ เจ้าแห่งอารมณ์ว่างั้นเถอะนะคะแล้วมันมีไพ่ดาบอัศวินดาบอยู่ข้างๆด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจนะ อาจจะอึดอัดในเรื่องงานก็ได้ที่ทำงานนะคะ มันอาจจะมีอะไรสักอย่างนะคะที่ที่แอบแฝงอยู่นะคะ เป็นช่วงเวลาของการคลุมเครือมันไม่ชัดเจนนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีปัญหาที่มันยังไม่เคลียร์เนาะ แล้วทำให้คุณคุณสับสน คุณอึดอัดใจนะคะ หรือมีเรื่องอะไรที่หลังฉากที่ที่มันไม่น่าไว้วางใจอะนะคะ ที่ที่เรายังยังไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่อึมครึมเนาะช่วงนี้นะคะ แล้วก็ให้ระวังการใช้เงินมือเติบด้วยนะนะคะ คุณมีแนวโน้มว่าคุณจะใช้เงินตามอารมณ์นะเนี่ยนะคะคืออยากซื้ออะไรตามอารมณ์เลยนะคะ อยากได้อะไรซื้อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เงินเก่งนะช่วงนี้ระวังด้วยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักเป็นยังไง เรื่องความรักแนะนำว่าพักไว้ก่อนเนาะนะคะ ช่วงนี้ดูไพ่แล้วสถานการณ์ไม่โอเคอะมันมีมันมีเหมือนมีความลับเหมือน เหมือนมีเรื่องที่เรายังไม่รู้หลังฉากว่ามันเป็นยังไง ลับลวงพรางนะ ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นพักไว้ก่อนนะคะ หรือถ้ามีคุณไปแอบชอบใครอยู่ หรือมีใครกำลังมาจีบคุณอยู่เนาะ ให้ระวังด้วยว่าเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึง หรือถ้ามองในแง่ดีของไพ่ไพ่ราชินีพระจันทร์เนาะ มันขึ้นอยู่ตำแหน่งนี้ เผื่อคุณมีปัญหา ต้องการความช่วยเหลือให้มองหาผู้หญิงนะคะ เขาอาจจะช่วยคุณได้ ช่วยคลี่คลายปัญหาคุณได้ ในอดีตคุณได้ไพ่ค่อนข้างดีเลยแหละ ที่ผ่านมาคุณมีโอกาสได้เงินเนาะ เงินที่มาจากงานนั่นแหละ มาจากความขยันหมั่นเพียรของคุณนะคะ ได้เงินที่มาจากงานนะคะ หรือจะได้งานที่มีโอกาสได้ ได้ทำเงิน ได้เพิ่มรายได้ ให้กับคุณนะคะ จะมีโอกาสนั้น มีโอกาสหยิบยื่นเข้ามานะคะ ในอนาคตเป็นยังไง อนาคตจะดีเหมือนอดีตไหม อนาคตโอ้ดีเลยทีเดียว ได้ไพ่ดาว แล้วก็ อืม แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ มีไพ่เด็กถือดาบอยู่นะคะ คืออนาคตอาจจะดีเลยแหละ นะคะ จะดีงานก็ดีนะคะ เพื่อนก็ดี เงินก็โอเคนะคะ แต่ว่ามันจะมีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามานะคะ เป็นปัญหาใหญ่ไหม ไม่ใหญ่นะคะ คุณแก้ได้ แต่มันจะทำให้คุณรู้สึกรำคาญนะ มันเป็นปัญหาหยุมหยิมที่ต้องแก้นะคะ ถามว่าแก้ได้ไหม ได้นะคะ นอกนั้นดีหมด แล้วสุขภาพเป็นไง สุขภาพก็โอเค แข็งแรงนะคะ หรือถ้าเจ็บป่วยก็ไม่ซีเรียสนะคะ ก็อาจจะเป็นไข้เป็นหวัดเนี่ย เจ็บป่วย อ๋อ เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ ฉะนั้นโอเคหมดเลยนะคะ ฉะนั้นได้ไพ่ The Star ฟ้าเปิดละนะคะ แถมคุณได้ไพ่สรุปดีด้วยนะ ไพ่สองไม้เท้าเนี่ย อืม เหมือนคุณกำลังจะมีโชคอะไรสักอย่างนะ นะคะ มันไพ่ของโชคลาภนะคะ แถมมีดาวด้วย ก็รอลุ้นเนาะว่าจะได้โชคอะไรนะคะ อ่ะ มาดูไพ่สรุปนิดนึง มันมี King of Swords นะคะ มี ราชาดาบเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของ คือถ้ามันเกิดปัญหาคุณ คุณจะรับมือยังไง คุณมีบุคลิก ในการที่จะแก้ปัญหายังไงอ่ะ คือไพ่ King of Swords เนี่ย บอกว่าคุณอ่ะสู้อยู่แล้วนะคะ คุณอ่ะฮึกเหิมเนี่ยเหมือนราชานี่แหละนะคะ เข้มแข็ง คุณบุกตะลุย คุณ คุณไม่ยอมคนน่ะ คุณสู้นะคะ ทีนี้ถามว่าดีไหม มันก็ดี แต่ว่าอย่าให้มันเยอะไป เพราะถ้าเยอะไปปุ๊บเนี่ย มันจะไปกระทบกับเพื่อนร่วมงานนะคะ มันก็จะไปกระทบกับคนรอบข้าง มันจะมีปัญหาขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาให้มันพอดีพอเหมาะเนาะ สู้อ่ะมันดีอยู่แล้วนะคะ แต่อย่าเยอะ มากจนกระทั่ง คือการไม่ยอมเนี่ย มันก็จะไปกระทบกับคน คนรอบข้างนะคะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจ คุณได้ไพ่หกถ้วย คุณอยากจะกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คือไพ่หกถ้วยเนี่ย มันสื่อว่า คุณอะคิดถึง วันเก่าๆที่คุณมีความสุขอะ คิดถึงเพื่อนเก่า คิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่เคยผ่านมาแล้วคุณ คุณสุขกับมันน่ะ คุณอยากจะกลับไปเป็นแบบนั้นนะคะ อยากจะกลับไปที่ที่คุ้นเคยที่อยู่แล้วดีอ่ะ ฉะนั้นคุณอยากจะกลับไปหาบรรยากาศแบบนั้นอีกนะคะ มันไม่มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้กลับไปเยือนถิ่นที่คุณเคยอยู่นะเนี่ย ถิ่นที่คุณอยู่แล้วดีอ่ะนะคะ อาจจะได้เจอเพื่อนเก่า เจอมิตรสหายเก่าๆที่ไม่ได้พบกันมานานนะคะ อันมีเกณฑ์การเดินทางเนาะ สรุปคือ ดีนะคะ <laughs> ไพ่สองไม้เท้าเนี่ย คืองานดีเพื่อนดีนะคะ เพื่อนร่วมงานเนี่ย ถ้าช่วงนี้ทำธุรกิจนะ คุณจะได้หุ้นส่วนที่โอเคเลยนะคะ หรือแม้แต่ไม่ทำธุรกิจทำงานธรรมดาเนี่ย เพื่อนร่วมงานคุณจะเข้าขากันดีนะอ่ะโดยทั่วไป แค่คุณระวังนิสัยมุทะลุบุกตะลุยของคุณแค่นั้นเองนะคะ อย่าให้มันเยอะนะคะ คนอื่นนะเขาโอเคอยู่แล้วนะคะ อ่ะ นอกจากนี้ไพ่ใบนี้มันสื่อถึงการต่างประเทศด้วยนะ มีโอกาสที่คุณจะได้ติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศหรือชาวต่างชาตินะคะ อาจจะทางใดทางหนึ่งแหละ แต่ไพ่มันสื่อไปแบบนั้นเนาะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้น มันเป็นไพ่ของโชคลาภด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็เราลุ้นนะคะ ว่าเดือนนี้เราจะมีโชคอะไรมั่งนะคะ อ่ะ นี่คือเรื่องราวของคนเกิดราศีมีนประจำเดือนเมษายนเนาะนะคะ ก็ขออภัยอีกรอบที่มาช้านะคะ ถ้าเผื่อชอบเนาะคลิปก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วย ถ้าไม่ชอบก็ขอปล่อยผ่านเนาะ คือบางทีจะให้ทุกคนชอบอ่ะ มันไม่ได้หรอกนะคะ บางทีเราก็ชอบนี้ บางทีก็ไม่ชอบ คนเรามันต่างกันเนาะ ทีนี้ถ้าไม่ชอบก็ขอให้ปล่อยผ่านเนาะ เอ่อ ที่บางทีคอมเมนต์แรงๆเนี่ย คือเราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เพียงแต่ว่าคนอื่นมาอ่านเนี่ย ก็จะมองคนที่คอมเมนต์ไปในแง่ที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น อันไหนไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ อย่า อย่าสร้าง การกระทำที่ไม่ดีต่อกันเนาะ เรารักกันไว้ดีกว่านะคะ ถ้าชอบก็ ก็ถือว่าดีเป็นบุญของคนทำคลิปนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเองนะคะ เราอยู่ร่วมกันอย่างสันติเนาะนะคะ อ่า ก็เดี๋ยวเดือนหน้าจะมาให้เร็วกว่านี้นะคะ สำหรับเดือนนี้ถ้าคลิปนี้มันพอจะมีส่วนดีอยู่บ้างเนาะ ก็ขอให้เป็นผลบุญนะคะ ที่ ที่เราได้ทำนะคะ ขอให้ผลบุญนี้นะคะ ส่งผลให้คนที่มาฟังคลิปทุกท่านเนาะ ประสบกับความโชคดีในเดือนเมษายนนะคะ ถือโอกาสอวยพรปีใหม่ไทยเลยนะคะ ก็ขอให้ ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความสุขเนาะนะคะ แล้วก็เติมกำลังใจเต็มที่แล้วก็กลับมาทำงานสู้ต่อไปนะคะ ขอให้เป็น เป็นเดือนที่ดีสำหรับทุกคน และขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ